ห้าหมื่นเนี่ยหายจะได้จังครึ่งเดือนหมดไปในพริบตาห้าหมื่น
ดีนะว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนี้ไม่งั้นเราต้องเสียตังค์เหมือนเกม
อืมฮ
ว่าจะเล่นหนึ่งสามสองหนึ่งข้างล่างสามเก้าเล่นสามเก้าไปต้องพันหนึ่งนะ
ึ เออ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 
เอาเหรอแล้วก็เล่นหนึ่งสามทิ้งเงินไปซะจ้ามาคุยกันอายุจริงแล้วงั้นเออหวยออกแล้วจะมาคุยกัน
ใช่ไหมครับ
กูนี่คุยทิ้งไปแปดเอ้
ใช่
ยโอ้โหคุยคุยอ๋อเอ้ยเอ้ยเออคุยเหรอลูกอ่ายิ้มยิ้มยิ้มอ่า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 ชะโมดยิ้มเหรอลูกเออเออนี่มึงกดหรือถ่ายวิดีโออ่ะอ่า
ไอโอค่ะ
จะหมดครับโอ้รอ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 หล่อจริงๆเลยอืม
อืมกระดึบกระดึบกระดึบ
หล่อมากเลยเออเออตาเอ๋คนหล่ออู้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 อ่าอู้ทำปากคืออู้อู้ปากไงนะอู้
มองกล้องดีจัง
เออมันก็ไม่รู้